ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ <coughs> ผมจะพาทุกคนนะครับ เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับพระสมเด็จ ซีรีส์ที่ ยอดนิยม ทั้งยอดนิยมทำยอดนิยมเช่าหาและยอดนิยมทำเก๊ นะครับ ก็คือสมเด็จหลังสิงห์นะครับ บางคนก็เรียกประทับสิงห์เรียกอะไรก็ได้นะครับ ประทับสิงห์ แตกลายงาเป็นเนื้อผงออกน้ำมันแตกลายงานะครับ ต้องบอกว่า ซีรีส์แตกลายงา รุ่นแล้วกันแหมพูดซีรีส์แล้วมันดูนั่นไปหน่อย รุ่นที่เป็นแตกลายงาเนี่ย จะเป็นรุ่นที่ถือว่า ยอดนิยมนะครับ ยอดนิยม พอยอดนิยมในการซื้อขาย คนก็ทำเก๊ออกมาเยอะแยะนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ที่มันแตกลายงาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเท้าความให้ฟัง แล้วก็มาไล่เรียงให้ฟังว่า วิธีการดูรุ่นนี้ดูยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ใครก็แล้วแต่นะ ที่ยังยึดติดกับตำหนิ ยึดติดกับพิมพ์ ยึดติดกับตำหนิ ผมจะบอกให้เลยนะว่า คุณไม่มีวันดูภาพเป็น ทั้งชาติ เพราะว่าตำหนิพิมพ์เป็นสิ่งที่คนทำเก๊ ทำได้ เก๊ง่ายที่สุด ทำได้ง่ายที่สุด เอามาหลอกเอามาต้ม ง่ายที่สุด คุณก็จะไม่มีวันดูพระเป็น ไม่มีเลย ชาตินี้ไม่มีทาง แล้วคุณก็จะโดนพระเก๊อยู่ล่ำไป ดูแท้ก็ไม่เป็น อธิบายธรรมชาติก็ไม่ได้ วัตถุโบราณนะครับ ผมบอกอย่างนี้ ผมพูดในเชิง วัตถุโบราณ ทุกชนิด ไม่ว่าจะร้อยปีพันปีห้า หลายหลายพันปี นะครับ สิ่งที่มันบ่งบอก ในตัว ว่ามันอายุเท่าไหร่ก็คือธรรมชาติในองค์พระ การเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติ ผมพูดเสมอนะครับ ธรรมชาติมันไม่หลอกเราหรอกนะครับ มีแต่มีแต่เราโดนหลอก โดนคนหลอก เพราะว่า มันเกิดจากการที่ อ่ะ อย่างพูดถึงว่าพระเนี่ย คน พอเริ่มอยากจะ เก็บ อยากจะมาซื้อขาย อยากจะรวยเหมือนเขา นะครับ เห็นเขาขายพระรวย ไอ้ที่รวยน่ะ ก็ไม่วงเล็บก็ไม่รู้ว่ารวยจากอะไร ก็อยากมีบ้าง ก็อยากเอาบ้าง ทีนี้ ดูไม่เป็นก็คิดว่าโอ้ย เราต้องเราต้องซื้อกับสายตรงเราต้อง ซื้อกับคนที่มีตังค์เยอะๆนะครับ ศรัทธาคนเยอะๆเห็นเขาซื้อขายเยอะๆต้องสายตรงแน่ๆ ต้องคนนี้ต้องขายพระแน่ๆขายพระแท้ทุกองค์แน่ๆผมจะบอกให้เลยนะครับไม่เกี่ยวเลยเลย คนจะขายพระแท้ คนจะต้องมีตังค์เยอะๆไม่เกี่ยวมันตรรกะมันไม่ใช่แล้ว พระแท้แท้ที่องค์พระ เพราะว่าคนที่เขา คนที่เขาโชว์บ้านโชว์รถ เขาอาจจะแค่ทำคอนเทนต์หลอกให้เราเข้าไปซื้อพระก็ได้ จริงป่ะ แล้วก็ มันเป็น อย่างนี้เยอะมากคนที่ บางคนนะต้องบอกให้เซียนพระทั่วประเทศดีๆมีตั้งเยอะเก่งๆมีตั้งเยอะแต่บางคนแม่งไม่เก่งไง มันมันไม่รู้จะมีความรู้อะไรที่ไปบอกเขาได้สอนดูพระก็ไม่ได้ พูดธรรมชาติพระก็ไม่ได้ดูของเก่าไม่เป็นกูก็ซื้อซื้อโชว์แล้วกัน ซื้อโชว์ อวดรวย โชว์ไลฟ์สไตล์หรูๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็เห็นอยู่เนาะในปัจจุบันเนี่ย ไอ้อวดรวยซื้อซื้อนู่นซื้อนี่โชว์หรือโชว์ไลฟ์สไตล์ขับซูเปอร์คาร์ ขับนู่นขับนี่เนี่ยนะครับล้วนแล้ว เกือบ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รวยจริง หมายความว่าเขารวย ในแบบทางผิดๆคนสีเทาก็เยอะ ดูในข่าวก็ได้นะครับอ่ะ ผมก็ไปนอกเรื่องซะยาวอ่ะทีนี้ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ที่ที่ที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็แตกลายงาที่ บางคนนะนะก็ไม่รู้ว่าแตกลายงามันแตกมันแตกอะไรหลวงพ่อไปสั่งมาต้องเน้นเอาให้สมเด็จต้องเอาแตกแตกลายงานนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่ปียี่สิบเอ็ดก่อนก่อนช่วง พรรษาท้ายของหลวงพ่อเนี่ยต้องบอกว่า ท่านแทบไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างพระนะครับหมายความว่าคนที่ คนที่ไม่ว่าจะเป็นสร้างพระมา ตอนงานฉลองโบสถ์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกรรมการวัดแล้วทุกคนก็คิดแล้วก็เอาไป เสนอหลวงพ่อ นะครับ ต้องบอกอย่าง แตกลายงามันคือความผิดพลาดในการสร้างพระ ไม่ใช่การเจตนาทำนะ ฟังดูดีๆนะครับ มันไม่ได้เกิดจากการเจตนา มันจะเกิดเกิดจากความผิดพลาด มันไม่มีหรอกที่ที่ ที่คือแตกลายงามันไม่สวย การสร้างพระคุณไปย้อนดูทุกๆเกจิ เขาโอ้โหทำออกมาในช่วงอ่ะในช่วงปียี่สิบเนี่ย สมเด็จทุกเกจิในเมืองไทยนะครับ ไม่มีหรอกมามาเจตนาจะสร้างแตกลายงามไม่มีไม่มี มันคือข้อผิดพลาด มันคือข้อผิดพลาดในกระบวนการสร้างนะครับ มากน้อยแล้วแต่ อ่ะมากน้อยแล้วแต่ อ่ะทีนี้มาดูกัน เอ่อ อ่ะ เล่าเรื่องนี้ก่อนที่มันแตกแตกเพราะอะไรนะครับ พระเนี่ยครับเวลาที่กดพระเสร็จเนี่ยเขาต้องผึ่ง มันถึงจะแห้งสวย ประเด็นก็คือมันอาจจะโดนความร้อนมากเกินไปเพราะว่า พระเนี่ยพอกดเสร็จเนี่ยถ้าโดนความร้อนจัดๆหรือไปตากแดดนะครับมันก็จะลั่นจะร้าวมันก็จะเกิด ลายงา นะครับมันก็จะเกิดการแตก นะครับ เกิดการลั่นการร้าว ทีนี้เนี่ย <coughs> ทีนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นชุดใหญ่ๆที่มันเกิดความผิดพลาดในการตากพระนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ลั่นร้าวไป ตามธรรมชาติ แค่นั้นไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับอ่ะอันนี้เข้าใจแล้วนะครับมันก็เกิดจากความผิดพลาดทีนี้เนี่ยลองมาดูกันว่า เวลาที่เรา เราอยากจะดูว่า ไอ้แตกลายงานอ่ะของแท้เป็นยังไงของเก๊เป็นยังไงนะครับ ผมมีอย่างนี้ผมได้ ได้ได้จากคนที่ เขาพ่อแม่เขาได้มาจากช่วงแรกๆอ่ะคำถามว่าพระอันเนี้ยมันมีประสบการณ์การใช้ด้วยนะนะครับ คืออย่างนี้อ่ะเล่าเรื่องประสบการณ์ก่อน พระเนี่ยนะครับ เขาบอกรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเนี่ย เขาเอาไปฝนนะครับไปฝนทำยา นะครับเอาไปฝน คำถามว่าถ้า องค์นี้จะเก๊องค์นี้จะเก๊เขาไม่เก๊ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งไอ้เหล่านี้ขึ้นมาหรอกครับเพราะมันจะไม่มีราคาเลยนะครับเขาจะเก๊ต้องเก๊พระสวย นะครับคือพระต้องสมบูรณ์ขายได้ตังค์มีตำหนิพิมพ์ครบมี จุดที่เอามาหลอกเสียตังค์เยอะแยะนะครับ พระเนี่ยนะครับถูกการถูกฝนอ่ะมาดูเรื่องนี้ก่อนดูเรื่องการฝนเนี่ย เขาบอกว่า <coughs> รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเนี่ยเอาไปฝนทำยานะครับ เป็นความเชื่อ แบบคนโบราณนะนะเป็นความเชื่อของคนโบราณ ที่เวลาเจ็บป่วยนะครับก็เอาสมเด็จฝน นะครับ ถามว่าถ้าเขา ถ้าเขาจะทำเก๊คือก็ไม่ไม่นั่งฝนอย่างนี้หรอกครับอันเนี้ยฝนฝนไปใช้จริงๆเขาไม่สนใจที่จะมานั่งขายต่อนะครับเนี่ยฝนเสียหายไปเยอะ เนี่ยฝนเสียหายไปเยอะฝนเพื่อเอาไปผสมดื่มน้ำเอาไปผสมน้ำ นะครับเพื่อรักษาโรค อ่ะก็ว่าไปตามสูตรโบราณตามทัศนคติของคนโบราณ นะครับพระเนี่ยมันเลยทำให้ดูง่ายแล้วผิวที่เปิดขึ้นมานะครับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันว่าผิวที่เปิดขึ้นมาแท้ไหม อ่ะ ตะกี้ผมพูดเรื่องการแตกลายงาเนาะเอาลองมาดูกันครับแตกลายงามันต้องแตกในเนื้อไม่ใช่แตกบนเนื้อ แตกบนเนื้อที่เห็นในปัจจุบันรอยใหญ่ๆลั่นๆ แบบโคตรจะชัดเจนนะลองไปหาดูครับแล้วลองเปรียบเทียบกับองค์นี้ แล้วคุณก็จะเห็นความแตกต่างว่าไอ้แตกในเนื้อเนี่ยแตกยังไง นะครับแตกในเนื้อ แตกลายงามันแตกนิดๆหน่อยๆเองแตกลั่นๆนิดๆหน่อยๆ นะครับหลายทิศทาง มีทั้งหนาบาง รอยชัดรอยไม่ชัด แตกไล่มายันขอบ ขอบก็มีนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับมีแตก ไล่ไปจนถึงข้างหลัง ข้างหลังก็ต้องมีน้อยนะครับเพราะว่าพระเวลาผึ่งเนี่ยเขาวางแบบนี้ เขาวางหงายนะครับวางหงายผึ่งเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ส่วนที่โดนความร้อนเนี่ยเยอะที่สุดก็คือข้างหน้าข้างๆนะครับข้างหลังก็จะโดนน้อยก็จะเลยลั่นน้อย พวกนี้มันเป็นความผิดพลาดในการสร้างแค่นั้นเอง นะครับย้ำนะครับแล้วก็ ไม่มีตำหนิ ผมไม่มีตำหนิให้ดูนะครับดูอ่านธรรมชาติล้วนๆอ่ะธรรมชาติของการลั่นนะครับ ต่อไปธรรมชาติของการสร้างนะครับ ถามว่าทำไมต้องเน้นคือคนสมัยเนี้ยไม่สนใจหรอกในเรื่องวิธีการสร้างขอให้พระขายได้ตังค์อย่างเดียว อะไรก็ได้ขอขอให้ได้ขอให้ขายได้ตังค์แค่นั้นจบอธิบายอะไรไม่ได้ นะครับอธิบายอย่างเดียวเออมีใบเซอร์นี่ไงคนมาจากคนนี้คนนี้คนนี้ พูดได้แค่นั้น โอ้ เศร้าอ่ะ วิธีการสร้างนะครับ พระสมัยก่อนนะครับ ปั๊มกดตัดข้างรอยตัดยังอยู่นะครับปีปีสองพันยี่สิบก็ยังใช้การตัดอยู่นะ เขามีทั้งสองอย่างคืออย่างนี้มีมีทั้งบล็อกสามชิ้นแล้วบล็อกชิ้นเดียว นะครับมีหมด มันแล้วแต่ว่าเขาจะใช้แบบไหน ในการทำอันนี้ก็ยังมีรอยตัดอยู่ ก็เป็นวิธีการโบราณ นะครับ เริ่มที่จะหมดหมดแล้วก็ใช้เป็นบล็อกเริ่มเป็นบล็อกสวยงามเริ่มเป็นบล็อกที่กดแล้วพระออกมานะครับ ต่อไป เนื้อหาเอาเนื้อหาก่อนเดี๋ยวความเก่าทีหลังเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อออกจะเป็นเนื้อ ผงพุทธคุณแก่น้ำมันจะออกน้ำมันหน่อยๆนะครับ สังเกตได้อย่างเนื้อเนี่ย เนื้อเนี่ยครับ อ่ะมันต้องพูดเรื่องความเก่าไปด้วยเนาะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่สอดคล้องกันอ่ะเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันตามสไตล์ของท่านนะครับ ผงพุทธคุณแก่น้ำมันแล้วก็ความเก่า คือมันก็จะดูต้องดูควบคู่กัน พระเนี่ยครับ ถ้าถ้าเป็นสมัยนี้ที่ที่เขาทำทำเก๊เนี่ยหนึ่งก็คือรอยลั่นมันจะใหญ่มากนะครับคือเจตนาให้มันลั่น แล้วก็ผิวก็จะตึงๆ นะครับรอยผุพังก็ไม่ค่อยมีเนี่ยเราจะเห็นรอยผุพังเนื้อ เนื้อโผล่ เห็นไหมครับ แล้วก็มีไข ค่าความเก่าขึ้น คือพระ สี่สิบปี ประมาณสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบปีเนี่ยมันก็ต้องมีความเก่า ความเก่าเนี่ยก็คือมันการการเปลี่ยนแปลงตามสภาพ ของเนื้อนั้นๆนะครับของวัสดุนั้นๆมันต้องเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ประหลาดมากแล้ว มันไม่เก่าสี่สิบปีห้าสิบปีแล้วมันไม่เก่าเลยมันก็ประหลาดมากเนี่ยครับไขเห็นไหมครับไขผุดขึ้นมาตามซอกตามเนื้อตามที่รอยลั่น มีข้างบนสูงก็มีการฉ่ำนวลตามธรรมชาติของพระสมเด็จ ถามว่าทำไมมันต้องขึ้นอย่างนี้ก็น้ำมันก็จะขึ้น ขึ้นมาบนที่สูงมันส่วนใหญ่ดูบนดูบนตัวสิงห์ เห็นไหมครับ ในซอกก็มีคราบความเก่าอยู่ที่มันไม่ได้สัมผัสถึง ผมอยากให้ดูเยอะอ่ะทีนี้ดูเนื้อที่เปิดเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะแน่นมากถ้าเป็นเนื้อพระ พระเพิ่งทำมาไม่ สิบปีสิบห้าปียังไงเนี่ยเนื้อจะออกขาวแล้วก็ซุย จะไม่แน่นแบบนี้นะครับนี่แน่นเป็น เกือบเป็นพลาสติกแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยส่วนที่เขาฝนออกไปเนี่ย เห็นไหมครับ ข้างในก็ยังเป็นเนื้อน้ำมัน นี่ก็ยังเป็นเนื้อน้ำมัน เห็นไหมครับ อ่ะ ส่วนที่อันนี้เพิ่งกระเทาะเห็นไหมครับอ่ะอันนี้เนื้อจะแน่นมาก นะครับเนื้อแน่นแน่นแน่น ถ้าพระเพิ่งทำเนื้อจะฟู อ่ะดูแผ่นหลังแผ่นหลังนี่เขาก็ฝน คือก็ฝนแหลกเลยอะ สิ่งที่ผมจะเน้นย้ำนะ ไอ้สามอย่างเนี่ยบางคนก็เรื่องเชิงช่างอาจจะดูยากเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าคือเรื่องนี้ต้องต้องไป ดูจากยูทูบเบอร์ที่เขาสอนโดยตรงนะครับ ว่าการสร้างแต่ละยุคสมัยเครื่องมือ แต่ละยุคสมัยเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยอะไรบ้างอันดับแรกเลยอ่ะผมให้อยากให้เน้นนะครับใครอยากเช่าพระสมเด็จ มันต้องเก่า อันดับแรกเลยต้องเก่า ความเก่าเนี่ยมันเหมือนคนการดูคน คนแก่ นะครับคนแก่คนแก่แปดสิบกับคนสิบแปด ถ้วยชาม อายุร้อยปีกับสิบปี รถยนต์เก่า นาฬิกาเก่า อะไรอะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมพูดเสมอแล้วว่าเด็กสิบขวบยังดูได้เลย ต่อให้เขาไม่รู้จักพระเนี่ยนะครับลองเอาของเนี่ยนะครับหลังสิงห์เนี่ย ของแท้ก็ของเก๊ไป แน่นอนล่ะเขาชี้ของเก่าได้ถูกต้อง เพราะอะไรอ่ะเพราะของเก่าเนาะเราเรา ดูได้ด้วยตัวเราเองดูมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ เราอ่ะ มันไม่ได้เรื่องยากเลยแต่ประเด็นก็คือพอเป็นพระเครื่องเริ่มซื้อขายเราก็ ถูกหลอกถูกต้มถูกใส่ข้อมูลผิดๆมานมนานมากว่า ของเก่าต้องดูตำหนิ ทั้งๆที่ ไอ้คนบอกเนี่ยมันน่าสงสัยนะรู้ได้ไงวะ อยู่กดพระเหรอ อยู่ตอนหลวงพ่อสร้างหรือเป็นคนแกะพิมพ์รู้ทุกเรื่องรู้โอ้โหรู้ไม่แต่เม็ดติ่งตรงนี้ต้องมี หรือเห็นพระทุกองค์ ไอ้การที่จะชี้นะผมก็พูดเสมอนะครับว่า คนที่จะชี้ได้นะ คนที่จะชี้ได้นะต้อง เห็นพระทุกองค์ในรุ่นนี้ แล้วมาพูดได้ไม่งั้นเนี่ย ไอ้สมมุติว่าไอ้ติ่งเนี่ยมันมีสมมติรุ่นนี้นะครับมีติ่งตรงเนี้ยเนี่ยมีติ่งตรงเนี้ยเนี่ย สมมติหลวงพ่อทำพันองค์สมมตินะครับทำพันองค์แล้วมันมีติ่งแค่ร้อยองค์อ่ะ แล้วคุณบอกว่าถ้าเกิดมันต้องมีติ่งตรงเนี้ยถึงจะแท้ อีกเก้าร้อยองค์เนี่ยเก๊เลยนะ ทำร้ายพระของหลวงพ่อโดยใช้เหตุ เพราะไอ้ความละโมบโลภมากอยากขาย สร้างนิทาน แล้วก็เอาไอ้พระตำหนินั้นนะซื้อขายอย่างเดียวไม่มีตำหนิก็ไม่ซื้อ คนก็เชื่อแล้วก็คิดว่าไอ้พระที่เหลือก็เก๊หมด เศร้าไหมอ่ะเศร้าเลย ทำลายพระของหลวงพ่อโดยใช่เหตุ อ่ะนะครับก็ฝากไว้นะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากผม ผมย้ำอีกทีนะครับยังไงต้องดูธรรมชาติพระสี่สิบปีมันก็ต้องมีความธรรมชาติความเก่าสี่สิบปี ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องเย็นเลยละทิ้งไอ้เรื่องตำหนิพิมพ์ไปได้แล้ว ส่วนใครจะยึดติดกับไอ้ตำหนิพิมพ์ก็อืมก็แล้วแต่เวใครเวมัน ไม่ได้ผิดบาป นะครับ แต่มันก็ดูพระไม่เป็นอ่ะสุดท้ายก็ดูพระไม่เป็น เพราะมันดูของเก่าไม่เป็นแค่นั้นเอง <laughs> ดูของเก่าไม่เป็นมันก็จบแล้วเนี่ย ก็แยกแยกของร้อยปีกับของสิบปีไม่ได้แยกของพันปีกับของสิบปีไม่ได้ เศร้า อ่ะนะครับอ่ะก็ ท้ายคลิปนะครับก็ก็ฝากอีกทีว่าจริงๆแล้วการดูพระเครื่องไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ให้ดูเป็นวัตถุโบราณ เออ ให้ดูเป็นวัตถุโบราณเก่าไว้ก่อนเก่าตรงยุคแล้วก็พยายามหาพระมาเปรียบเทียบที่มันไม่แพงอ่ะเอาง่ายๆอย่างคนอยากดูพระ ปีสองพันห้าร้อยเป็นดูตะกั่วเงี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างตะกั่วก็ตะกั่วยี่สิบห้าพุทธศตวรรษไงง่ายมาก แล้วก็ไปเปรียบเทียบดูเก่ากว่าก็โอเคละเป็นเกจิดังแน่นอนใหม่ลงมาก็ อาจจะเป็นเกจิอื่นก็ว่ากันไป แต่ขอให้มันตะกั่ว เก่าเท่ายี่สิบห้าพุทธศตวรรษทีนี้เราก็รู้แล้วเราก็ไปหาเปรียบเทียบได้ ไม่ใช่เรื่องยากเย็นนะครับ อ่ะก็ท้ายคลิปแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็นำ วิธีคิดนะครับวิธีการดูวัตถุโบราณ จะได้เรียกอะไรวะจะได้ ดูภาพเป็นกันสักทีนะครับเลิกดูตำหนิพิมพ์กันสักทีนะครับก็อ่ะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ <coughs> ขอให้ได้พระแท้ ขอให้ ได้พระของหลวงพ่อนะครับไปใช้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมชัดเมืองจันท์